ครับเรียนพี่เพื่อนน้อง สื่อมวลชนที่รักครับ ตามที่ได้เป็นข่าวและเป็นที่ สนใจของสังคม นะครับว่ามีเด็กอายุ 17 นะครับตัดสินใจ ที่จะเข้าไปชิงทรัพย์ นะครับเป็นทองคำในเขตพื้นที่สภ.รัตนาธิเบศร์ ท่านคงทราบดีว่า มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ หดหู่นะครับเมื่อเราทราบว่าเหตุที่เขาต้องกระทำนั้น เกิดจากการที่เขาถูกหลอก ให้ไปลงทุน ในแชร์ซึ่งเป็น แชร์ที่ให้ผลประโยชน์โดยการอ้างว่าเป็น แชร์ที่ถูกต้อง สิ่งนี้เกิดถึง2 ครั้งกับเด็กคนนี้ นี่คือ กลอุบายของพวก18มงกุฎ นะครับกลอุบายของคนที่คิดจะเอาเงินจาก ชนชั้นกลางชนชั้นล่าง จากการที่เราทำการตรวจสอบเส้นทาง ของ คนร้าย ทั้งสองกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มสุชาตา และกลุ่มที่เป็นออมเงินบายออมสิน วันนี้ เมื่อคืนนี้ นะครับไปดำเนินการเคสซิ่งพื้นที่ที่จังหวัดอุทัยธานี ตำบลห้วยคด ผู้หญิงคนนี้ครับถูกออกหมายจับ หลายคดี นางสาวธิดาวันหรือธนพัฒน์ บุญก้านะครับ ข้อหาที่โดนก็คือกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชน และเราจะแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือพรบคอมพิวเตอร์ นักข่าวเขาถามเลยว่าคุณรู้สึกผิดไหมที่ทำให้อนาคตเด็กคนหนึ่งเนี่ยต้องจบลงและอาจจะไปจบลงในเรือนจำเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่เรียนดีด้วย เป็นคนดีด้วย เป็นนักเรียนเรียนดีด้วย
รู้สึกผิดมากเลยค่ะผิด แบบ ผิดจริงๆผิด หนูไม่รู้ว่าหนูจะขอโทษยังไงมันถึงจะทำให้แบบดีขึ้นหนูแบบรู้สึกแย่มากเลยรู้สึกแบบรู้สึกผิดรู้สึกแบบ ไม่สมควรเอาตัวเองเข้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วก็ไม่น่าให้มันเกิดเรื่องนี้ถ้าหนูไม่แบบ ไม่ตัดสินใจร่วมทำไปกับเขาแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้น้องก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนแบบนี้เลย ไม่ทราบจริงๆค่ะหนูเพิ่งมาทราบตอนที่ว่าเห็นข่าวออกแล้วก็มารู้ว่าเป็นน้อง
บอกกับประชาชนเลยนะครับแชร์ใดที่ทำลักษณะอย่างนี้ คำนวณแล้วเป็น รายวัน20%ได้คืนเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าทำได้ป่านนี้ธนาคารในประเทศไทยทั้งหมด รวยหมดแล้ว เพราะตอนนี้ผมสั่ง ทุกบก.นะครับไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบภาคเหนือใต้ออกตก นะครับให้ดูแชร์พวกนี้ให้หมด เพราะแชร์พวกนี้มันเป็นต้นทางของอาชญากรรมทำให้คนต้องไปปล้นทำให้คนต้องไปชิงทรัพย์ชิงทอง ปล้นรถปล้นลานะครับทั้งหมด